ทุกคนไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมครับ ว่าจะเป็น Imperial ได้ แถมยังไม่มีความสามารถอีก แล้วต้องทำยังไงครับ ความสามารถสำคัญไหมครับ ความพยายามสำคัญไหมครับ ปกติเขาจะให้เลือก1จาก2แต่เรื่องนี้จะต้องเลือก2จาก2ครับ เลือก2จาก2ความสามารถสำคัญมากครับ นักธุรกิจของเรานะครับ บางคนจบแค่ประถม หรือบางคนอาจจะไม่จบประถมด้วยซ้ำแต่ก็มีคนที่เป็น Crown เป็น Imperial เยอะมากเลยครับ มีคนที่ไม่ได้เข้าโรงเรียนแต่ทำธุรกิจอะโทมี่ได้ดีเลยนะครับ เขาไม่ได้เรียนก็จริง แต่จริง ๆ แล้วเป็นคนฉลาด บางคนจบถึงปริญญาเอก แต่เดินเตะฝุ่นก็มีครับ ถ้ามองด้วยมุมของอะโทมี่เขาจบเอกมหาวิทยาลัยดี แต่ไม่ฉลาด คนพวกนี้เป็นแบบไหนครับ จบมหาวิทยาลัยดีแต่รู้จักแต่ตัวเอง ดูถูกคนอื่น นี่แหละเป็นสิ่งที่โง่เขลา แล้วก็ไปดุ partner ไปทำแบบนั้นฮะบ่นว่าทำแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอ แล้วคนฉลาดเขาทำยังไงกัน ให้กำลังใจคนอื่นว่าทำได้ดีแล้ว แสดงความขอบคุณเสมอ แล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจ ด้วยการให้โปรโมชั่น นี่คือปัญญาครับ แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าฉันเกิดมาไม่มีความสามารถ ต้องทำยังไงครับ ถ้าไม่มีความสามารถอย่างน้อย ก็ต้องพยายามสิครับ ผมก็เป็นคนแบบนี้ล่ะครับ นะ ผมไม่ใช่คนที่มีความสามารถโดดเด่นอะไรครับ ผมมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมนะครับ ใบเกรดของผมตั้งแต่ประถมจนจบมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเลยครับ แต่ผมเป็นสไตล์ที่พยายามอย่างมากครับ ผมไม่ได้มีสมองที่โดดเด่นอะไรนะครับ ไม่มี แต่ผมเป็นคนสร้างระบบค่าคอมมิชชั่นของอะโทมี่ใช่ไหมครับ นี่แปลว่าอะไร นี่คือความพยายามและความตั้งอกตั้งใจ ประวัติศาสตร์ network marketing จนถึงทุกวันนี้ สมาชิกเกิน 10 ล้านคน เปิดสาขาต่างประเทศ 27 สาขา มียอดขายระดับหลายหมื่นล้านบาท แต่ยังไม่ยอมเปลี่ยนระบบค่าคอมมิชชั่นสักครั้ง มีบริษัท network marketing แบบนี้หรือไม่มีครับ ไม่มีหรอกครับ เท่าที่ผมรู้ ยังไงก็แล้วแต่ผมต้องสร้างให้ดี ผมนะครับ ตอนที่สรุปค่าคอมมิชชั่นครั้งสุดท้ายตลอด 3 วัน 2 คืน ผมไม่นอนเลยนะครับ มีแค่ความสามารถไม่ได้ สโลแกนของปีนี้นะครับ ไม่ทำอย่างถี่ถ้วนก็ทำอย่างบ้าคลั่ง เอาละคนที่มีความสามารถต้องทำอย่างถี่ถ้วน การทำอย่างถี่ถ้วนก็คือจะต้องทำงานให้เหมือนราชการครับ ถึงแม้คุณจะบอกว่ามีคนมีความสามารถด้วย ก็ต้องทำให้ได้วันละ 8 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 8 ชั่วโมงที่ทำงานเป็นเวลาแบบไหน เป็นเวลาที่ต้องโทรศัพท์ เป็นเวลาที่ต้องเจอคน เจอแล้วก็แนะนำบริษัท บอก vision ของธุรกิจนี้ แนะนำผลิตภัณฑ์อธิบายระบบคอมมิชชั่น 4 อย่างนี้ครับ เราต้องมีความสามารถพื้นฐานครับ แล้วก็ถ้าไม่มีความสามารถ เราต้องทำยังไง ก็ต้องพยายามให้เต็มที่ครับ ไม่ใช่ว่ามีความสามารถแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่มีความสามารถก็จะต้องเอาความพยายามมาเติมเต็มครับ ไม่ใช่เลือก1จาก2แต่เลือก2จาก2ครับ Attitude is everything คงเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทัศนคติคือทุกอย่างครับ แต่ว่าก็มีคำพูดว่า สภาพของจิตใจสำคัญกว่าครับ เรามองได้ว่าทัศนคติของคนจะเปลี่ยนไปตามสภาพของจิตใจครับ แววตาของคนที่มีความตั้งใจว่าจะต้องสำเร็จให้ได้ กับแววตาของคนที่อยู่กับความพ่ายแพ้ที่ไม่มีความคิดอะไร ยังไงก็ต่างกันครับ Key point ตรงนี้ก็คือสภาพจิตใจครับ สภาพจิตใจนี่มันขึ้นลงทุกวัน อันนี้เป็นปัญหาครับ เราจะต้องคงสภาพจิตใจเอาไว้นะครับทำให้แน่วแน่ว่าจะมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จ แล้วทำยังไงครับ เราควบคุมสภาพจิตใจของเราด้วยคำพูดครับ จะมีคนที่พูดว่าจะตายติดปากนะครับ เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เกลียดคนนี้จะตายอยู่แล้ว พูดทุกวันว่าจะตายครับ ไม่ใช่เพราะว่าชีวิตเขาลำบากเหมือนจะตาย เลยพูดออกมาว่าจะตายนะครับ แต่เป็นเพราะพูดว่าจะตายจนติดปาก ชีวิตเขาก็เลยเหมือนจะตายครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากลิ้นของเราครับ ชีวิตที่เหมือนจะตาย ชีวิตของคนล้มเหลวก็เริ่มมาจากลิ้นครับ แล้วชีวิตของผู้สำเร็จจะเริ่มจากที่ไหนครับ เริ่มจากลิ้นครับ ดังนั้นเราจึงต้องพูดคำแง่บวกครับคำพูดแง่บวก ยกตัวอย่างว่าความเป็นไปได้ที่จะเป็น Imperial ผมคิดว่าไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะเป็น Imperial ได้ 100% ในโลกนี้หรอกครับ ความคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก มันใหญ่กว่าเยอะครับ ทุกคนไม่เคยเชื่อใช่ไหมครับว่าเป็น Imperial ได้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องพูดเรื่อยๆครับว่าเราจะเป็น Imperial Master ที่ได้เงินเดือนละ 3 ล้านบาทได้ เดือนละ 3 ล้านบาท เดือนละ 3 ล้านบาท เดือนละ 3 ล้านบาท เราตะโกนแบบนี้เรื่อยๆครับ เป้าหมายเราต้องใหญ่ วิสัยทัศน์เราต้องใหญ่ครับ มีคนที่จะพูดเสมอว่ามีอะไรมาขวางก็เลยทำไม่ได้ มีอะไรติดขัดก็เลยทำไม่ได้ สิ่งที่ขวางนั้นเราไปลดหรือเลี่ยงไม่ได้ครับ Attitude is everything ครับ ทัศนคติสำคัญนะครับสำคัญครับ แต่ว่าสิ่งที่จะกำหนดทัศนคติก็คือสภาพของจิตใจครับ แต่สภาพจิตใจของเรามันขึ้นลง สิ่งที่จะควบคุมมันได้ก็คือ ลิ้นของเรา ให้ลิ้นของเราคอยพูดแต่คำพูดแง่บวกทำได้เรื่อยๆนะครับ